พี่น้องครับ เคยประสบปัญหาอาการปวดตาแห้งๆบ่ครับพี่น้องครับ มีวิธีแก้ ซอยเฮ็ดให้ทุเลาเบาบางได้นะครับ พี่น้อง ปวดตาเนื่องจากเฮาเล่นโทรศัพท์หลายจ้องโทรศัพท์หลาย หรือว่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศอยู่ในหน้าจอคอมอยู่กับคอมตลอดนะครับ แสงเข้าตาพี่น้อง ปวดตา อาการของการปวดตาเป็นอาการของกล้ามเนื้อสายตาอ่อนล้าอ่อนแรงพี่น้อง มีวิธีแก้แบบใดนะครับง่ายๆนะครับ พี่น้องเฮ็ดทุเลาเบาบางได้ ปวดตาเจ็บตาน้ำตาไหล นอนบ่ได้ในคืนนั้น มีวิธีแก้แบบใด คือให้พี่น้องนะครับ ไปหา เอาผ้าแล้วก็ใส่น้ำแข็งมา มาประคบที่ตา มาประคบไว้นะครับ ประคบไว้ประมาณจัก ยี่สิบนาทีพี่น้อง ยี่สิบนาที ถ้าปวดทั้งสองตากับประคบไว้ทั้งสองตาแบบนี้นะครับ จะซอยให้ หายปวดตา แล้วก็อาการจะค่อยทุเลาขึ้นนะครับสำหรับ พี่น้องผู้มีอาการปวดตาจ่งไว้โดนบ่ดีนะครับ พี่น้องอาจจะ เฮ็ดให้สายตาอาจจะบอดก็ได้นะครับ สำหรับ คนที่ชอบเล่นโทรศัพท์เบิ่งโทรศัพท์เบิดมือเบิดเว้นพี่น้อง คือหนุ่มอุบลนี่ละต้องอยู่กับโทรศัพท์เพราะว่าเฮา อยู่ในสายต้องใส่โทรศัพท์เฮ็ดโทรศัพท์เบิดมือลองใส่วิธีนี้นะครับ พี่น้อง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเซฟไว้นะครับ พี่น้องให้ลูกๆหลานๆได้รับชม ถ้าลูกหลานมีอาการเจ็บตาปวดตาลองใส่วิธีนี้ครับ เนื่องจากสมัยทุกมื้อนี้เด็กน้อย เล่นโทรศัพท์หลายเบิ่งโทรศัพท์หลายพี่น้อง ถ้าลูกหลานของพี่น้องเองมีอาการแบบนี้ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ จะคอยทุเลาเบาบางได้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามรอชมคลิปต่อๆไปนะครับ มีเทคนิคดีๆ แนวใดดีๆสิเอามาฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ